สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำนะครับ ฟีเจอร์หนึ่งนะครับ หรือว่าแอปแอปหนึ่งนะครับในการตรวจเช็คโควิดนะครับเราสามารถตรวจเช็คได้จากที่บ้านเลยนะครับ สามารถอัปเดตได้จากที่บ้านเลย โดยที่เราไม่ต้องรอข่าวนะครับ ว่าพื้นที่ไหนนะครับที่มีกลุ่มเสี่ยงนะครับ หรือว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้เหมาะมากนะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นที่ทุกคนต้องติดตั้งนะครับ แต่ว่าบัญชีนี้มันเป็นบัญชีทางการนะครับ มันยังไม่ใช่แอปพลิเคชันเต็มรูปแบบนะครับ Away Covid นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีให้โหลด ใน ใน Play Store หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มีผู้ใช้ประมาณ สาม ล้านกว่ารายนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธี และขั้นตอนการทำครับว่า เวลาที่เราเช็ค หรือว่าในฟีเจอร์นี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่ได้ลิงก์แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์มาครับผม อ่า เราจะเปิดตำแหน่งว่า เขาจะขอการอนุญาตการเปิดตำแหน่งนะครับ ให้ทุกคนเปิดเปิดตำแหน่งไปนะครับ มันก็จะสามารถเช็คได้ว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย ตรงไหนที่มันมีผู้ติดโควิดนะครับ แล้วก็ ตรงไหนที่มีผู้ป่วยนะครับ เราควรจะทำตัวยังไง เวลาที่เราจะไปสถานจำเป็น ที่จะไปสถานที่นั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฟังก์ชันนะครับ ในเรื่องของการแสดงสัญลักษณ์นะครับ รูปที่เป็นผู้ป่วยนะครับ หมายถึงว่าในจังหวัดนั้นมีผู้ป่วยและกำลังทำการรักษาอยู่นะครับ ที่ที่เป็นรูปคนเนี่ยนะ และสถานที่ที่เป็นเหมือนตัว N นะครับ ฟังก์ชันที่สองนี่ก็คือผู้ป่วยเคยเดินทางมาที่นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถกดซูมได้นะครับ ความละเอียดหรือว่า ความช้าเร็วขึ้นอยู่กับเน็ตที่ทุกคนต้องการใช้นะครับ ว่าทุกคนใช้เน็ตแล้ว มันมีความไวขนาดไหน มันก็จะโหลดได้เร็วขนาดกว่านั้นนะครับ และสีเหลืองนะครับ ไม่ทราบสถานะก็คือแต่ส่วนมากตอนนี้มันมันก็ยังจะไม่ขึ้นหรอกครับ ไม่ทราบสถานะ ส่วนมากมันก็จะเป็น ผู้ป่วยเคยมาที่นี่นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆตัว N นะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายไม้กางเขนนะครับ ที่เป็นรูปสีดำๆนะครับ แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังนะครับ ก็คือมันเป็นพุบอัพ วับวาบนะครับ เหมือนเหมือนหยดน้ำนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ เราอยากรู้ว่าจังหวัดไหน เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ มีผู้ป่วยแบบไหนอยู่ เราสามารถเช็ค real time ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สีเหลืองคือจุดคัดกรองครับผม ส่วน รูปที่เป็นตะเข็บคือพื้นที่พรกฉุกเฉินนะครับ ว่าเขาเขตไหนบ้างที่เขาเปิดพรกฉุกเฉินนะครับ คือตอนนี้ก็น่าจะเปิด เกือบ ก็เปิดเยอะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูพื้นที่แล้วมันเป็นตะเข็บหมดเลยนะครับ ตะเข็บสีแดงก็น่าจะประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ คือแอปนี้ดีมากนะครับ ทุกคนต้องมีติดเครื่องไว้เลยนะครับ เวลา เราจะสามารถอัปเดตได้ก่อนใครนะครับ แล้วเขาก็ยังจะมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เวลาที่เรา เดินทางไปที่ไหนนะครับ เราสามารถติดต่อกรมควบคุมโรคได้ เขาก็จะมีเบอร์เบอร์โทร มี กลุ่มงานที่เขาดูแลอยู่ว่าเราควรจะ โทรหาใครปรึกษาใครได้ใครได้บ้างนะครับกลุ่มงานแบบนี้เขาก็ ก็จะมีกลุ่มหมายเลขให้เราติดต่อไปนะครับ แล้วก็ปักหมุดได้เลยว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ปักหมุดเอานะครับ เราจะขยายออกหรือว่าอะไรเงี้ย เราสามารถเช็คได้หมดนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับ เดี๋ยวลิงก์ การเข้าบัญชีเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ จริงๆแล้วมันมีคลิปที่จะลง แต่ว่าผมสร้างคลิปนี้ลงก่อนนะครับ เพื่อ เป็นห่วงทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามสถานการณ์ โควิดนะครับ อย่า อย่างทันเวลานะครับ อย่างทันท่วงทีนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ